ก็จะเล่าถึงความเป็นมาว่าเริ่มแรกเนี่ย ชอบแนวเพลงของกรมประชาสัมพันธ์นะคะบทเพลงที่คุณครูเอื้อประพันธ์แล้วก็นักร้องในยุคนั้นชอบมากๆอย่างพี่ รวงทองทองลั่นทมพี่บุษยารังสีพี่ศรีสุดารัชตะวันครูวินัยจรุบุษปะแม้แต่คุณครูเอื้อด้วยนะคะคือชอบแนวเพลงแบบนี้ก็ได้มาสมัครที่ กรมประชาสัมพันธ์ถนนราชดำเนินค่ะโดยคุณตานะคะคุณตาชื่อคณิตประทีปเสนมาฝากที่กรมประชาสัมพันธ์ก็คุณครูเอื้อก็บอกให้ฝึกไปเช้ามาก็มาฝึกร้องร้องแนวของวงกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็คือต้องระเบิดเสียงให้ให้แก้วเสียงออกมา สมัยนี้ก็จะมาไล่ตัวโน้ตโดเรมีฟาซอลลาทีโดเพราะฉะนั้นดูจริงๆนักร้องเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ โชคดีมาก คือ ได้ร้องเพลงตรงกับระดับเสียงของตัวระดับเสียงคีย์เสียงนะคะว่าท่านจะฟังคนนี้คีย์นี้คีย์นี้แต่งเพลงมาเฉพาะคนนี้นะคะอย่างคุณบุษยาเนี่ยเป็นเสียงเสียงสอง <laughs> เพราะท่านก็แต่งเพลงที่ไพเราะแบบนี้ดึงดึงแบบนี้ออกมา จึงบอกว่าปัจจุบันนี้นักร้องปัจจุบันเนี่ยอย่าคิดว่าท่านไม่เก่งนะคะท่านเก่งมากเพราะบางทีท่านต้องไปร้องคีย์คนอื่น ต้องพยายามให้มัน เท่าเขาเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเป็นตัวเรานะคะปรับให้เป็นตัวเราความไพเราะจะเกิดจาก ตัวเรานะคะครูจะเลือกว่าพรสวรรค์คนนี้โทนนี้แต่งแบบนี้พรสวรรค์คนนี้โทนนี้แต่งแบบนี้ค่ะคุณครูบอกว่า character พี่โฉมมันต้องเพลงช้าก็เลยมีเพลง สมมุติว่าเขารัก ที่บันทึกแผ่นเสียงนะคะ ถูกตาต้องใจ ต้องมนของใครคนหนึ่งลงไปเก็บเข้ามาคำนึงจนติดตรึงหาไทย ที่ร้องติดตรึงให้ทราบว่า ถ้าเสียงต่ำลงไม่ถึงนะคะให้กดคางลงครูสอนไว้ จนติดตรึงหาไทย อกเอ่ยลืมตนต้องมนเสียจนเป็นไข้เพราะเป็นโรคหัวใจอะไรเฝ้าอกครวญเพ้อไปเต็มกลั้น นอกจากสอนการร้องแล้วครูจะสอนให้ มี inner ทางตา แววตาเนี่ย คุณครูบอกว่าขึ้นเวทีแล้วเราไม่ใช่คนข้างล่าง เราคือต้องมีลีลาการขึ้นเวที มีละมีลีลาการจับไมโครโฟนที่ถูกต้องแล้วก็สายตาต้องเป็นมิตรกับท่านผู้ชม ขึ้นเวทีให้เกียรติผู้ดู ร้องเพลงจบต้องให้เกียรตินักดนตรีเป็นวัฒนธรรมของวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์มาแต่ไหนแต่ไรนะคะว่าเราก็ยึดทอดสืบทอดอย่างนี้มาการงานถึงออกมาเราไปด้วยกันได้เพราะว่าดนตรีกับนักร้องไปด้วยกันทีนี้บางท่านก็จะงงว่า คุณครูเอื้อนี่สรุปแล้วคือวงอะไร คุณครูเอื้อก็คือเริ่มแรกท่านมาอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยก็มาจากกรมศิลปากรที่ว่า หกเจ็ด ท่านเก่งๆ มีครูเวสสุนทรจมรเนี่ยก็มาอยู่กรมประชาสัมพันธ์โดยท่าน หลวงสุขุมนายประดิษฐ์ชวนมานะคะ ใหม่ๆก็เล่นเพลงแจ๊สนะคะ ต่อมาครูก็บอกว่าเวลาเล่นงานหลวงเนี่ยใช้ชื่อกรมประชาสัมพันธ์ พอไปงานส่วนตัวก็เกรงใจหลวงว่าอุ้ยเอาวงหลวงไปเล่นส่วนตัวก็เกิดมีชื่อสุนทราภรณ์ขึ้นมาอีกวงหนึ่งค่ะโดยคุณครูเอื้อก็เหมือนกับเหมือนกับวงเดียวกัน คือ นักดนตรีนักร้องก็ชุดเดียวกันนะคะ แล้วก็ทำให้ มีการสร้างคนขึ้นเป็นต้นแบบ โดยคุณครูเอื้อยึดหลักการสร้างคนค่ะ บอกว่า ไปสร้างนู่นสร้างนี่สร้างอะไรก็ตาม แต่การสร้างคนขึ้นเป็นคนที่มีสัมมาอาชีพชอบนั้น มีสตังค์ไปเลี้ยงพ่อแม่นั้นเป็นสิ่งที่คุณครูท่าน ท่านท่านทำอย่างนี้มาตลอด ท่านชอบแบบนี้ และในวินัยในการไปทำงาน ถ้าขึ้นชื่อว่าเราไปงานแล้ว เราเกิดไม่ไป จะติดด้วยเรื่องอะไรก็ไม่ทราบ จะไม่โดนตำหนิเลยค่ะ ครูก็ไม่ว่า แต่ว่ารอไปอีกหกเดือน หรือบางก็แปดเดือนหรือแล้วแต่ ก็จะมีชื่อขึ้นใหม่ เพราะฉะนั้น การลงโทษแบบนี้มันทำให้นักร้องไม่กล้า เพราะคุณเบี้ยวหนึ่งงานเนี่ย คุณอาจทั้งปีนี้คุณอาจจะไม่มีงานเลยก็ได้ อยู่ใต้ร่มเงากรมประชาสัมพันธ์มานานมาก ถ้านับจากเริ่มมาฝึกเนี่ย เริ่มมาสมัครปีหนึ่งสองนะคะนะคะ แล้วก็ฝึกมาเรื่อย แล้วก็ไปเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีปีหนึ่งสาม ต่อมาก็ยังมาฝึกทั้งโรงเรียนสุนทราภรณ์และกรมประชาสัมพันธ์ ฝึกจนกระทั่งสอบบรรจุเป็นข้าราชการสามัญ ในปีหนึ่งหกค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ต่อมาก็ได้ ได้รับความกรุณาก็ปรับ เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนทั้งสุดท้ายเนี่ย มาเกษียณที่ตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนบริหารการดนตรีนะคะ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็ยังขอฝากว่า ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ รักกรมประชาสัมพันธ์ รักดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ และระลึกเสมอว่า บ้านของเราเนี่ยคือกรมประชาสัมพันธ์ อยากทำสิ่งดีๆที่สุด ให้กับกรมประชาสัมพันธ์และชาวดนตรีกรมประชาสัมพันธ์นะคะอยากให้ชาวกรมว่าวงดนตรีเราเนี่ยเป็นองค์องค์กรเล็กๆเครือข่ายของกรมเล็กๆแต่ว่าสามารถนำข้อมูลของกรมโดยใช้บทเพลงเป็นสื่อไปฝาก ประชาชนข้างนอกได้นะคะก็ขอฝากวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ไว้ให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้ด้วยนะคะก็ขอให้บทเพลงที่มีภาษาสวยงามไม่ว่าจะเป็นเพลงกรมหรือเพลงอื่นๆนะคะ คอร์ดโน้ตเพลงสมัยใหม่ทำได้ rearrange ใหม่ทำได้เลยค่ะแต่อยากกราบขอว่าภาษาเป็นวัฒนธรรมนะคะถ้าท่านร้องเพลงสมัยใหม่อะไรก็ได้แต่คงภาษาชัดเจนไว้เนี่ยก็ถือว่า เราได้รักษาวัฒนธรรมการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องเอาไว้นะคะวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณรายการที่ให้เกียรติกับโฉมฉายอรุณฉานหรือซึ่งในชื่อ ทำงานเราจะเป็นดรนิตยาอรุณวงศ์นะคะแต่ก็นิยมให้ใครเป็นโฉมฉายอรุณฉานนักร้องผู้น้อยที่รับใช้สังคมต่อไปนะคะ
ถูกตาต้องใจ ต้องมนต์ของใครคนหนึ่ง ลงไปเก็บเข้ามากำหนึ่งจนติดตรึง หาไทย อกเอ่ยลืมตน ต้องมนต์เสียจนเป็นไทยเพราะเป็นโรคหัวใจอะไรเฝ้าครวญเพ้อไป เต็มกัน